สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้คือ ความดันโลหิตสูงกับโรคโควิด สิบเก้า ท่านผู้ชมครับ ในการที่เราจะวินิจฉัยว่าใครเป็นโรคความดันโลหิตสูงนั้น ความดันโลหิตเขาจะต้องมีค่าตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป โดยเลขตัวบน หนึ่งร้อยสามสิบ นั้น มันเป็นความดันที่วัดได้ในเส้นเลือดแดงขณะที่หัวใจกำลังบีบตัว ส่วนตัวล่าง แปดสิบ มันหมายถึงความดันที่วัดได้ในเส้นเลือดแดง ซึ่งวัดในขณะระหว่างการบีบตัวของหัวใจ โรคความดันโลหิตสูงนั้น ถือเป็นโรคที่น่ากลัวอีกโรคหนึ่ง โดยเฉพาะกรณีที่เรา ไม่สามารถควบคุมระดับความดันให้ลดลงสู่ระดับปกติ คือต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด มันจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่น่ากลัว เป็นต้นว่า มันทำให้เกิดโรคหัวใจ เช่นหัวใจวาย ทำให้สมองถูกทำลายจากการขาดเลือด เป็นอัมพาต และทำให้สมองเสื่อมได้ ท่านผู้ชมครับ เมื่อไม่นานมานี้มีรายงานออกมาว่า คนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง เมื่อเกิดเป็นโรคโควิด สิบเก้า ขึ้นมา มักจะมีความรุนแรงถึงขั้น เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ จากรายงานเขายังกล่าวออกไปว่า คนที่มีความดันโลหิตสูง โดยที่เขาไม่สามารถควบคุมระดับความดันให้ลดลงสู่ระดับปกติ เมื่อเกิดเป็นโรคโควิด สิบเก้า ขึ้นมา มันจะทำให้โรคของเขามีความรุนแรง หรือเกิดภาวะแทรกซ้อนได้มากมาย โดยมันจะเกิดได้มากกว่าคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง แล้วสามารถควบคุมระดับความดันโลหิตของเขาได้ จากข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้เอง ท่านที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงจะต้องทำก็คือ ทำการควบคุมโรคความดันของท่านให้ลดลงสู่ระดับปกติ นอกเหนือไปจากการใช้ยาที่แพทย์เป็นคนสั่ง ท่านจำเป็นจะต้องกำจัด ปัจจัยต่างๆที่ทำให้ความดันโลหิตของท่านสูงขึ้นให้ได้ นั่นก็คือ ประการที่หนึ่งเรื่องเกี่ยวกับอาหาร ท่านต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้ความดันโลหิตสูง เช่น อาหารประเภทไขมันอิ่มตัว ต้องหันไปรับประทานอาหารที่ดีมีคุณค่าทางสารอาหารแทน ประการที่สองลดความเค็มลง วันหนึ่งไม่เกิน สองพันสามร้อย มิลลิกรัม หรือหนึ่งช้อนชาของเกลือโซเดียม ความเค็มสามารถทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ประการที่สามอย่าให้น้ำหนักเกิน คนที่มีน้ำหนักเกินสามารถทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ประการที่สี่การที่ท่านไม่ออกกำลังกาย มันจะทำให้ความดันโลหิตของท่านสูงขึ้นได้ ประการถัดไปอย่าเครียด ต้องลดความเครียด ด้วยวิธีการต่างๆ เช่นนั่งปฏิบัติธรรม ประการถัดไป อย่าดื่มมากเกินไป เพราะแอลกอฮอล์นี่สามารถทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ประการสุดท้ายการสูบบุหรี่ต้องลด เพราะบุหรี่สามารถทำให้ความดันโลหิตสูง และยังช่วยทำให้คราบไขมันเกาะตัวทำให้เส้นเลือดตีบแข็งได้เร็วขึ้น ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ